สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาทำความรู้จักกับโรคซึมเศร้ากันนะคะ อาจารย์คะโรคซึมเศร้าค่ะมีสาเหตุจากอะไรบ้างอะคะ
ค่ะโรคซึมเศร้านะคะก็จะไม่ได้เกิดจากสาเหตุใดสาเหตุหนึ่งค่ะก็นั่นแสดงว่าจะต้องมีหลายสาเหตุนะคะที่เป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดความซึมเศร้านะคะหรือกลายเป็นโรคซึมเศร้าได้นะคะมีทั้งสาเหตุจากพันธุกรรมค่ะ
ค่ะ
สาเหตุจากสิ่งแวดล้อมนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือความผิดปกติของสารสื่อประสาทในสมองค่ะแล้วก็ครอบครัวที่มีประวัติเป็นโรคซึมเศร้านะคะหรือโรคจิตเวชก็จะมีโอกาสสูงกว่าคนอื่นที่ไม่มีประวัติในครอบครัวค่ะ
อืม ค่ะสำหรับอาการของเอ่อโรคซึมเศร้าค่ะอาจารย์จะมีอาการยังไงบ้างอะคะ
ค่ะโรคซึมเศร้านะคะสิ่งที่เราจะเห็นได้ก็คือเขาอาจจะแสดงออกในเรื่องของขาดความสนใจสิ่งหนึ่งสิ่งใดเป็นพิเศษนะคะ
อืม ค่ะ
การแยกตัวเองการมีอารมณ์อ่อนไหวง่ายนะคะบางคนอาจจะรู้สึกเศร้าจริงๆหรือบางคนอาจจะมีอารมณ์ที่หงุดหงิดโมโหง่ายนะคะความขาดความสนใจในสิ่งที่ตัวเองเคยชอบค่ะแล้วก็ไม่พึงพอใจต่อกิจกรรมที่เคยทำและมีความสุขค่ะอันนี้เป็นตัวอย่างคร่าวๆนะคะ
อืม อืม ค่ะ
รวมทั้งบางคนก็อาจจะมีปัญหาเรื่องของการนอนนะคะอย่างเช่นไม่ยอมนอน
อืม
นะคะมีปัญหาเรื่องของการกินบางคนอาจจะรู้สึกว่ากินอาหารได้น้อยลงนะคะหรือบางคนอาจจะกินอาหารมากกว่าปกติค่ะและสิ่งที่สำคัญก็คืออาจจะมีเรื่องของการแยกตัวเอง
อื
แล้วก็อาจจะมีเรื่องของการ
ม
พยายามทำร้ายร่างกายตัวเองแล้วก็พยายามที่จะมีความคิดที่อยากตายได้ด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วเราสามารถเอ่อไปทำแบบประเมินได้ที่เอ่อมีช่องทางไหนที่จะทำแบบประเมินคัดกรองตัวเองเบื้องต้นไหมคะอาจารย์
ค่ะ ค่ะจริงๆแล้วแบบประเมินก็จะมีหลายอย่างนะคะ
อืมค่ะ
ถ้ารู้สึกว่าเราสังเกตตัวเองและหรือถ้าคุณพ่อคุณแม่ที่มีลูกหลานที่สังเกตว่าเอ๊ะลูกหลานมีปัญหาเรื่องซึมเศร้าหรือเปล่านะคะตรงนี้เราสามารถหาแบบประเมินได้ค่ะใน
อืม ค่ะ
เว็บไซต์ของกรมสุขภาพจิตนะคะก็จะมีแบบประเมินให้ค่ะแล้วก็อาจจะสังเกตดูอย่างที่บอกนะคะถ้าหากมีสิ่งไหนที่ทำให้เรารู้สึกสะกิดใจนะคะหรือกังวลในเรื่องนี้ก็สามารถที่จะดูในเว็บไซต์ของกรมสุขภาพจิตได้ค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะอาจารย์ค่ะอาจารย์แล้วมีคำแนะนำเอ่อสำหรับผู้ปกครองไหมคะที่จะดูแล เอ่อเด็กที่มีปัญหาซึมเศร้าอะค่ะอาจารย์
ค่ะ
ค่ะ
คำแนะนำสำหรับผู้ปกครองนะคะก็คือสิ่งที่สำคัญที่สุดการใส่ใจรับฟังค่ะ
ค่ะ
แสดงให้เขารู้ว่าเราเนี่ยเข้าใจเขานะคะแล้วก็ เวลาที่เขาพูดนะคะก็คือขอฟังอย่างตั้งใจนะคะว่าเขาพยายามจะสื่อสารอะไรกับเรานะคะ เรื่องของอาการนะคะว่าเป็นยังไง การให้กำลังใจค่ะ คนที่มีภาวะซึมเศร้าอาจจะมองตัวเองในแง่ลบนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ทำให้รู้สึกว่าแยกตัวไม่สนใจใครนะคะ
อืม อืม
ตรงนี้ เพราะนั้นก็คืออาจจะต้องดูเรื่องของสิ่งแวดล้อมที่จะต้องเฝ้าระวัง
อืม
แล้วก็อาจจะมีกิจกรรมนะคะที่มาช่วยคลายเครียดนะคะ หรือคลายกังวลสำหรับเด็กค่ะ
ค่ะแล้วอ่าจะมีช่องทางอื่นไหมคะที่จะเพิ่มเติมเนี่ยในการดูแลหรือให้คำปรึกษาค่ะอาจารย์
ค่ะ นอกเหนือจากการดูแลพวกนี้แล้วนะคะ
ค่ะ
เรามีสายด่วนนะคะ
อืม
สายด่วนสุขภาพจิต หนึ่งสามสองสาม
ค่ะ
ที่คุณพ่อคุณแม่สามารถแนะนำน้องๆนะคะให้โทรศัพท์เพื่อจะพูดคุยกับนักจิตวิทยาคำปรึกษาของเราได้นะคะ
อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญนะคะ เมื่อรู้สึกว่าเรา เริ่มมีอาการมากขึ้นนะคะ อาจจะต้องพบคุณหมอนะคะ เพื่อให้การช่วยเหลือแล้วก็
อืม
เข้าเรื่องของการรักษาตรงนี้นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
เอ่อแล้ว เอ่อนอกจากที่จะมีคำแนะนำของผู้ปกครองอะค่ะพอจะมีวิธีการจัดการความเครียดเบื้องต้นไหมคะสำหรับอ่าผู้ปกครองหรือว่าเด็กที่เป็นนะคะอาจารย์
ค่ะ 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 ถ้าเป็นการจัดการความเครียดเบื้องต้นนะคะ อาจจะต้องสังเกตนะคะว่าเอ๊ะร่างกายของเราจิตใจหรืออารมณ์หรือพฤติกรรมของเรามีความผิดปกติไปไหมนะคะ ถ้ารู้ว่าเราวิตกกังวลเรื่องใดหรือมีเรื่องไหนที่ทำให้เรารู้สึกเครียดนะคะ
อืม
รู้สึกเศร้าแล้วก็พยายามหาหาเหตุผลแล้วก็พยายามที่จะปรับวิธีคิดของเรานะคะ ให้เป็นในแง่บวกให้กำลังใจตัวเองมากขึ้นแล้วก็ผ่อนคลายความเครียดโดยวิธีที่เราคุ้นเคยอะค่ะ
ค่ะ
ที่เราถนัดนะคะแล้วก็อาจจะสงบสติอารมณ์ควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ได้นะคะค่ะ
ค่ะ ค่ะ